โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณฟังทุกท่านด้วยผมเอง NO BRAIN KUNG Channal และวันนี้ผมจะมาเล่น Plant vs Zombie นะครับ ใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แน่นอนผมจะมาเล่นอันนี้ต่อให้จบนะครับ ที่ผมเล่นค้างไว้ เมื่อในคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมากับ challenge ใหม่ คราวที่แล้วไม่ใช้ปอก้า ส่วนคราวนี้ผมจะไม่ใช้ sunflower นะครับ ไม่ใช้ sunflower ไม่ใช้เห็ดด้วย เห็ดเล็กอะไม่ใช้ไร้สาระ ครับ ผมจะผ่านได้หรือไม่ โปรดติดตามในตอนนี้แหละ โอ้ นี่ไม่มี sunflower จริงด้วย มันแค่ด่านแรกที่ผมเล่นก็กินขาดแล้วครับ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว แรงใช้ได้ ฉันต้องการพระอาทิตย์จำนวนมาก หยุดไปก่อนแก เกือบไม่รอด นี่มันเห็ดปีร่วมใจ เห็ดอะไรร่วมแก อ้าว ไม่เอาวาง เพราะเวลาใช้อันติมันจะยิงทุกอันยิงกันหมดทุกตัวนะครับ ทุกตัวที่อยู่ในสนาม ยิงโชว์นี่ไง ปิ้ว แล้วก็มันก็จะกลับมา เต็มเหมือนเดิมนะครับ คือแบบสมมติถ้า มันอยู่ไปนานๆมันจะนี่ ไอตัวเนี้ย มันจะหาย อยู่เฉยๆก็หาย อยู่ดีๆก็หายกลายเป็นศพ อยู่ดีๆก็ตุยไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็ตายที่ตรงไหน นี่แมปสวยๆ โอเค ตาต่อไปกันเลย เอ๊ะห้ามใช้ sunflower นี่ห้ามใช้มินได้ไหม นะเอ็น ใช้ mint sunflower ได้ปะ โอ้คราวนี้เลือกตัวมาให้ซะด้วยไม่ใช่เลือกตัวสิเป็นสายพาน โอ้เชอรี่บองเก็บไว้ก่อนเลยตัวดี อันนี้ก็ตัวดีเก็บก่อน รีบเดินมาสิพี่ แอบรอพี่อยู่นะแต่พี่ไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจพี่นิดนิดแต่กูว่าพี่ช่างเฉยเมย เฮ้ยเฮ้ย พี่ใจเย็น แตก มันขุดนั่นไงไม่น่าเลย ไปไกลๆอย่ามายุ่งกับตัวของฉัน วันนี้ไป วายอยู่ข้างหลังขุดไม่ได้วายวายวาย เหมือนตัวข้างหลังจะได้ยินอยู่ ให้ตัวนายโดนกินไปแล้ว มันจะไม่มีนะ แกหยุดยืนอยู่นั้นไปไอ้โง่ เฮ้ยหยุด เบลอ มีเฮดอยู่ แกมมาเกต9 9 9 9 9 9 9 9พอดีผมแบบแกมมาเพล9 9 9ครับ เบียวเวล9 9 9 9 9 9 9แล้วหล่อน เหมือนใครบางคนแถวนี้เลย เอ็นหรือเปล่านะNo sunflower no mint ไม่ใช่ no mint flower แต่ว่าใช้มิ้นอื่นได้ ไอ้นี่ ก็ นี่แล้วกัน ใช่ ไม่สนครับ ผมเก่งพอ เก่งไม่หาปะล่ะ สแควตผมเวล3ทุบได้2รอบครับ กระโดด2รอบ เฮ้ย ปุ้ง กระโดดกลับ กระโดดกลับ ไอ้นี่แหละ ไม่ชอบเลย แกนี่ จิ้ม สแควตแก ตายไปละ ปึ้ง <laughs> ไหนตัวไหนเดินเข้ามาใกล้ระยะปอก้าได้บ้างเอ่ย คิดว่าแน่เข้ามา เฮ้ย น่ากลัวสุดๆ เดี๋ยวขุดนี้ให้เลยอะ ง่ายจังคาฟ แค่นั้นแหละ ได้ตัวนี้แล้ว ตัวฟรี ไม่เอาได้ไง ถึงตัวมันจะกากก็เหอะ 60ชิ้นส่วนนะเอาไปอัพเล่น เหมือนเดิมครับทีมเดิมเลย รีพีเอานี้ออกไปตัวขยะอัพก่อนค่อยเอาออก เอาอะไรมาแทนดี มินนี่แล้วกัน ไม่สนครับ ตรงนี้เลยแล้วกัน จิ้มจิ้ม โอ้ยกดผิด แย่ละ แย่แล้วคืออะไรเหรอ มีตัวหลุดไปตัวหนึ่งไง บุ้ง ดีน่ากลัวจังเลย ถ้าคือผมจิ้มอย่างนี้ไม่ได้ มันอยู่ข้างหลัง เอาตัวนี้ ปอกก้าสองช่องเลยก็ได้มั้ง จิ้ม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  รวยเนี่ยยังไม่ใช้มิดอะไรเลยจบแล้วเหรอ เร็วดี คือด่านที่จะยากก็มีแค่ด่านที่มันกำหนดตัวมาให้เท่านั้นแหละ โอ้โห คือ มันต้อง สร้างพระอาทิตย์มากกว่า 5,000 พระอาทิตย์เพราะฉะนั้น มันเป็นไปไม่ได้ถ้าจะเอาทีมนี้มามันสร้างพระอาทิตย์ไม่ถึงแน่ต้องไงดี เอาอันนี้แล้วกัน สักด่านหนึ่งจะเป็นอะไรไปเนาะ จงโต โดนแผ่นฟูด ไม่ใช่แผ่นฟูดอะไร จิ้มจิ้ม จิ้ม วางตรงนี้ จิ้ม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  ตรงนี้ แล้วก็สแควร์หน่อยแล้วกัน ก่อนระเบิด ลำไรเนี่ยพวกนี้เนี่ย แควไปกินหน่อยไป โอ้ กะ คือผมว่าบอสมันกากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับเมื่อก่อน กว่าจะฆ่าบอสได้ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ง่ายๆสมัยนี้ดูดิ แป๊บเดียวบอสตาย เฮ้ยแย่แล้วทันไหม อ๋อ final wave โอเคยังทันอยู่ easy ทุบไปเถอะทุบไปให้ตายก็ไม่จะหมดหรอกก็ไม่หมดหรอก มาสิ เรียบร้อยนะแค่นั้นแหละ ไป ตาต่อไปก็ไม่ใช่นี่เหมือนเดิมไม่ใช่ sunflower เหมือนเดิมนะครับ ดอก5แฉก6แฉก7แฉก จัดทีมมาให้ซะด้วยขอบใจมาก แตงโมมีเอฟเฟกต์ป่าเป็นลูกแตงโมที่มีสีแดงๆข้างใน แต่ก็ยังเบาเหมือนเดิม สับกันนะครับ ไอ้ก้าสับกับ โอ้ น่าแปลกใจน่าแปลกใจ เนี่ยแหละ อุ้ยผิดเอ้ย อันนี้ผิดช่อง นี่เลย นี่แหละทำไมผมไม่ชอบด่านที่มันเลือกตัวให้ ตัวที่มันเลือกให้มันโง่ มาก เลือกตัวบางทีเลือกอะไรมาให้ผมไม่รู้ ก็บอก ไม่ใช่ตรงนี้ไง แค่นั้นแหละ เสียเทียมนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวหยุดพักจบด่านนี้แล้วพักเลยดีกว่าแล้วหยุดดีกว่า เลือกตัวมาให้อีกแล้วผมแล้วชอบไอ้พวกด่านเลือกตัวมาให้เนี่ย ไม่ใช้ครับ ยิง มาก เกือบแล้วไปเลย เฮ้ยไอ้ลมนี่ กล้าดีอย่างไร ปิ้ว A huge wave of zombies is approaching. โป้ง easy.
ป่ะ ดูเวลาก่อน โอเคนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคุณกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย แล้วก็ไอ้พวก คอมเมนต์น่ะ ผมเป็นคนดูใหม่ครับ ทำไปเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ แต่ว่าก็โอเคนะครับ ก็แค่คอมเมนต์มาผมก็ดีใจ แล้วนะครับ เพราะว่าก็ ตอบสนุกดี โอเค ผมไปจริงแหละ บาย